ก็สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดวังจานนะครับจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ก็ใกล้จะ ฉันพระท่านใกล้จะลงฉันเพลแล้วตอนนี้นะตอนนี้น้องวัวมาแล้วนะครับน้องวัวที่เราได้ร่วมกุศลกันไถ่ถอนชีวิต นะครับผม นี่นะครับ ยังไงลูก ตื่นอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงจากรถ เราเอาเอาเอาผูกไว้ตรงนี้ได้พี่ ได้ใช่ไหม
ผมไม่ได้
เพราะ
มันก็ดิ้นพัง
อ๋อ งั้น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 อันนี้เอาเอางี้แล้วกันพี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ พี่จะรีบไปไหนไหม
ก็ไม่รู้แล้วแต่ก็ไปลงรูปไม่ได้ เขาต้องทำพิธีก่อน
ไม่ใช่ทำพิธีก่อน
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวผมให้พิเศษพี่แล้วกัน
ครับจอดรอ
อ่าครับได้ได้ขอบคุณมากนะพี่นะ เดี๋ยวจอด
จอดแล้วไหนครับ
ได้ใช่ แนวนี้ก็ได้ใช่
แค่เห็นหน้างัวแล้วถอยไป
ครับครับครับ
เดี๋ยวมาถอยถอยซ้ายนี่เลย
ให้หันหน้าไปทางนู้นดีหรือว่า หน้าวัว
จอดขวางนี้ก็ได้พี่ เดี๋ยวเราต้องทำ
คุณจอดแนว
อืม
อ๋ออย่างนี้ได้รถเขาจะได้ชน
เอาละครับตอนนี้ตอนนี้น้องวัวมาแล้ว นี่เราคล้องขึ้นคล้องกระดิ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนพี่หน่อยแล้วกันนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเจ้าภาพทำพิธีเสร็จก็เดี๋ยวว่าของ
ครับ อ่าได้ได้ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อทำน้ำมนต์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้นะครับผมอันนี้อันนี้น้องวัวมณีโชคนะครับที่ที่เราได้ทำการไถ่ถอนกัน นะฮะ เป็นสองสองปีกว่านะครับ ตอนตอนนี้มาตอนนี้มาถึงแล้วนะครับอนุโมทนาทุกกุศลผลบุญนะครับเพื่อนเพื่อนที่ที่เอ่อ ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะส่งบทสวดมนต์ไปให้นะครับผม เดี๋ยวจะส่งบทสวดมนต์ไปให้ นะ
ท้องค่ะ
โอเคนะครับ เช่เช่เช่มา ครับผม ตอนนี้ก็กำลัง นะฮะ แม่ครัวกำลัง ทำ พระทหารเตรียมเพื่อที่ถวายพระทหารเพลกันอยู่ นะครับนี่วัวนะ พี่พี่วัวมาแล้วพี่ครับ ครับ อันนี้น้องแจ้นะครับมาร่วมบุญกับเรานะครับผม อันนี้น้องโตนะครับผมนะครับมาครับชีวิต นะฮะอันนี้พี่น้องเรานะครับที่ที่ที่ร่วมบุญกัน นะครับ โอเคนะครับ นี่คุณแม่บ้านนะครับผมตอนนี้ก็แม่บ้านกำลังทำนะครับ
เข้าไปที่ไลน์
อ่านะครับนี่ทีมงานโหนี่เพื่อนบอลกังหันครับอันนี้
เพราะว่าวันวันยังไม่มีไลน์เปล่า
มีนี่เขาบอกว่าเปิด
นี่นะครับ
ว่าดาวน์โหลดนี่ผมมีไลน์นะผมก็เลย
อ่านี่เพื่อนกุ้งครับผม
คนอื่นเขาไม่เห็นมีปัญหาเลย
น้องวาวครับ นะครับ อ่า นี่สาวๆทีมงานกังหันของเรานะครับ แกมาร่วมด้วยช่วยกัน ในการจัดทำภัตตาหารนะครับ นี่อันนี้คุณแม่บ้านแม่บ้านผมเองนะครับ อันนี้ต้องพี่ชายผมนะครับนี่น้องนี้นะครับต้องขอบคุณน้องนี้มากๆนะครับเมื่อวานเสียสละ ซื้อ ข้าวของนะครับผมน้องนี้ นี่นะครับ หายไวนะน้องนี้นะนะครับผมอันนี้ก็ เป็นภัตตาหารนะครับมีพระพุทธเจ้าที่นะครับผมก็เตรียม ถวายพระ นี่คือจตุปัจจัยนะครับของ ทุกท่านที่ร่วมกันมาเลยนะครับนี่ของถวายสังฆทานโซลาร์เซลล์นะครับผมมียาล้างห้องน้ำ ต่างๆนะครับแล้วก็มียาล้างจานธูปเทียน อันนี้เป็นบทสวดมนต์นะครับ ได้ทำถวาย น้ำอันนี้ชุด รับขวัญรับขวัญน้องมณีโชคนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมขึ้นคล้อง จตุปัจจัยถวายพระนะครับ นี่เราได้จัดเตรียมสถานที่แล้วเดี๋ยวให้ดูน้องมณีโชคก่อน นะครับ สองปีกว่าเนี่ยบุญนี้บุญใหญ่นะครับคือเราหาทำที่ไหนไม่ได้แล้วปกติ ปกติทุกท่านเนี่ยจะทำบุญที่วัดใช่ไหมก็คือทำแบบว่า ก็คือใส่เรียกว่าใส่ตู้หยอดไถ่ชีวิตโคอย่างเดียวแต่อันนี้เราร่วมกันทำเนี่ยคือไถ่ออกมาจากโรงฆ่าสัตว์เลยตามที่ตามที่ผมได้ ได้ได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับผม เมื่อเมื่อวันที่เมื่อวันที่ผมไปนะวันที่สามกะไปกับน้องวิวน้องออมนะครับ ครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ
บ้าควายควาย
อันนี้ขอบคุณเนี่ยหัวหลักเลยเนี่ยเพื่อนเช่นะครับ เป็นหลักในการทำบุญในครั้งนี้นะครับ <laughs> แล้วก็น้องแจ้นะครับขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็ทางพวกน้องบิวนะ
ผมว่ามันยาก กินแล้ว
นะครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางน้องอุ้ยด้วยนะครับผม นี่นะครับ
เจอ ยิ่งเด็กได้เลยนะ
สองสองปีสองปีสองปีกว่าอืม
ตัวเมียพี่
ใช่เอาตัวเมียหัวใบโพ หัวใบโพด้วย อันนี้ให้เขาให้เขาเดินเข้ามาหาเองนะไม่ได้ไม่ได้ยืนเลือกนะเพราะวัวเป็นพันตัวไงเพราะว่าที่ที่โรงฆ่าสัตว์เนี่ยเขาจะซื้อวัวตั้งแต่ เอ่อ หย่าหย่าจากนมแม่แล้วเขาจะมาขุนพอเขาเอามาขุนเสร็จปุ๊บพอได้พอได้น้ำหนักกิโลเนี้ยเขาก็จะทำการเชือด เพราะว่าเพราะว่าโรงโรงฆ่าอยู่จะอยู่จะอยู่ข้างหลัง ทางเข้าทางออกนะคนละทางนะ เพราะว่าเขาทำงานตอนคืนอืม นี่วันนั้นนะให้เขาเดินเข้ามาเองนี่นี่อยู่ตัวท้ายสุดนะแล้วก็แหวกฝูงออกมา
พี่ลงคลิปใช่ไหมพี่
ใช่นั่นแหละ
ให้เขาปล่อย
ไม่ไม่ไม่ได้ชี้เลือกเขานะ
เขาไม่ปล่อยที่
ยังยังยังเพราะว่าเพราะวัวโตไงเดี๋ยวเขา วิ่งนี่เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราทำพิธีเสร็จคล้องกระดิ่งคล้องอะไรเดี๋ยวเราเอาลงคอกเลย เดี๋ยวรอหลวงพ่อก่อน เพราะว่าเขาเขาไม่เด็กแล้วไงถ้าเขาเด็กเขาก็จะนี่อืม นี่นี่ถ้าเผื่อเขาเลี้ยงอีกหน่อยหนึ่งเขาก็เตรียมตัวแล้วนะ เนี่ยอันนี้เตรียมรุ่นนี้นะเตรียมตัวแล้วนะ
กิน
อืม เอาไว้เป็นแม่พันธุ์
กิน
นี่นะครับน้องมณีโชคอันนี้หัวหัวใบโพด้วยนะครับ เห็นไหมอันนี้เลขเลขเลขทะเบียนรถเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า เห็นไหม
มีรถไหนรถคันนี้
ทะเบียนรถทะเบียนรถกู
เหรอ
เออ แล้วก็ยี่สิบสองนั้นเป็นวันอาจารย์เสียวันที่อาจารย์แก้วเสีย นี่นะครับไซส์นี้
จะเอาออกเครื่อง
เออ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเรียกแล้ว
อืม
ถอดคนถอดถอดก็ได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องถอดให้เขาเนี่ย โอเคนะครับวันปีนี้วันนี้ก็ได้ได้ได้กุศลกันทุกคน นะฮะ ก็ทั้งในเรื่องในเรื่องเอ่อทาง เอ่อแสงสว่างนะครับทางเดินของพระเพราะปีนี้ปีนี้ช้างป่าช้างป่าลงเยอะ เพราะว่า เอ่อเขาลงมาทุกคืนนะครับจะเห็นร่องรอยช้างป่าอยู่เพราะว่าตอนคืนอ่ะจะเดิน จะเดินวนรอบพระอุโบสถจะมานอนมานอนข้างพระอุโบสถ นะครับแล้วก็เขาจะไปในช่วงเช้าคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องการอันนี้ไฟส่องสว่าง นี่นะครับไฟไฟส่องสว่างแบบนี้ ที่ที่หลวงพ่อหลวงพ่อท่านต้องการ ทีนี้เราเราก็ได้เออเราก็ได้เอ่อนำเงินตรงนั้นมา ซื้อห้าชุดนะครับผม ของเรานี่จะเป็นหกร้อยวัตต์นะครับผมก็คือจะแรงกว่า ที่ที่อยู่ที่วัด ก็ต้องขอบคุณพี่ก็ด้วยนะครับที่อุตส่าห์นะครับ มาจากราชบุรีนะฮะ เดี๋ยวพี่เขาจะรอเราด้วยนะครับผมขอบคุณพี่มากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันพี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ทำลงทงลงทานด้วยนะครับ หลวงพ่อท่านลงมาแล้วเดี๋ยวเตรียมตัว มณีโชคครับ
มณีโชค
หลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าวาด
มณีโชค
หลวงพ่อเจ้าวาด
เออมาอยู่วัดนะ ตัวเมีย
ตัวเมียครับหลวงพ่อ
อยู่พันไทยมาอยู่วัดนะ อยู่เป็นเพื่อนกันไหนเออไม่ต้องเออ
เซอร์เซอร์อยู่
เดี๋ยวค่อยทำพิธีเดี๋ยวพระฉันเพลก่อนแล้วก็ค่อยทำพิธี
อืม ครับครับหลวงพ่อ
นี่ทำกับข้าวที่นี่
ไม่น่าเชื่อว่าเลขทะเบียนรถผมพอดีตรงหู
ฮะ
ตรงตรงไอ้เนี่ยเบอร์วัวเบอร์วัวพอ
ป่วยอ่ะ
ลืมคิดอะไรคิดคิดเรื่องงานแล้ว
อ๋อ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าพอ
แต่ลืมเอาเสื้อผ้ามา
ฮะ
นั่นนะเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า
เออ นับ
เลขทะเบียนรถผม
นัมเบอร์เขา
ครับ วันนี้โชค
ถูกหวยทุกทีนะหวยปังๆฮะ ตัวเท่ากันก็เราเอาได้เรียกกันตรงนู้น
ครับ
เฮ้ยเอาลงก็ได้นะถ้าเอาลงก็ได้มันทรมาน
ไม่ ไม่หลวงพ่อ
เอาลงเดี๋ยวค่อยก้าวคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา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 จะเดี๋ยวเขาวิ่งนะหลวงพ่อเขาค่อนข้างที่จะเปรียวอยู่
ฮะ อ๋อ
ยังตื่นอยู่ครับหลวงพ่อเขาบอกไว้ตรงข้างบนนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยทำพิธี
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาลงตรงนั้นเลย
ไม่วิ่งหรอกมั้ง
จะลองลองดูหลวงพ่อ
ผูกผูกเออผูกผลไม้เลยไม่วิ่งหรอกจะวิ่งไปไหนไม่วิ่ง
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวลองดูนะหลวงพ่อนะ
ผูกนี้ ให้เขา เอาลง
ได้ได้ได้
นี่มันทรมาน
อ่าครับครับครับ
คืออัด
มา
ตัวดม
เดี๋ยวพี่พี่เอาลงเลยก็ได้ครับผูกกับต้นไม้
ผูกกับต้นไม้
ต้นไหนหลวงพ่อ
ไม่ไปไหนหรอกมาวัดเนี่ย มีเชือกอยู่นี่ เชือกมีใช่ไหม เชือกยาวๆมี
ก็อนุโมทนาทุกกุศลผลบุญนะครับเดี๋ยวเตรียมทำพิธีนะครับทำพิธีเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ท่านดูนะครับเดี๋ยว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 ผมจะส่งบทสวดมนต์ให้ท่านก่อนนะครับผม ส่งบทสวดมนต์ให้ทุกท่านก่อนนะครับเดี๋ยวท่านก็เอาเอาเอาไว้สวดนะตอนตอนที่ทำพิธีไถ่ถอนนะครับ
ผูกไว้เดี๋ยว
นะครับผม
เอาลงผูกไว้เดี๋ยว
ตอนนี้หลวงพ่อท่านลงมาแล้วเดี๋ยวก็เตรียมเตรียมสำรับ เอ่อถวายพระทานเพลอนุโมทนาทุกกุศลผลบุญนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์สดต่อ